Preview. Preview.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอผมป๊อป วีระพลนะฮะใน YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ดูสกอร์นะครับแล้วก็ add ไลน์ตรงนี้เลยฮะทีเด็ดป๊อปตรงนี้นะครับเรามาเจอกันทุกวันเลยนะฮะเพิ่งจะออกจากรายการ Sport Corner นะครับวันนี้เป็นวันที่โอ้โหฝนตก หนักเลยนะครับทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล นะครับใครก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เอ้ยใครอยู่แถวปริมณฑลแล้วก็กรุงเทพมหานครนะฮะบอกข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับญาติผมเนี่ยไปฉีดวัคซีนที่บางซื่อเนี่ย ขนาดมีคนทั่วไปนะครับพาแม่ไปฉีดวัคซีนนะครับแล้วไม่ได้ลงทะเบียนด้วยนะฮะตัวเอง เป็นแบบเหมือนลูกสะใภ้ก็ฉีดวัคซีนได้เพราะฉะนั้นนี่น่าสนใจนะฮะบางซื่อนะครับอ่ะ วันนี้ข่าว Sport Corner ใครได้ดูกันบ้างครับสำหรับ ทีมชาติอังกฤษที่สุดฮาเลยว่าแฟนบอลอังกฤษไปลงชื่อในเว็บไซต์ change.org กว่า 100,000 รายชื่อเพื่อที่จะขอ rematch ล้างตากับอิตาลีเพราะว่าไอตัวกรรมการเขาบอกว่า เป่าไม่ดีจังหวะที่เคียร์ลิดี้ไปดึงบูกาโยซาก้าแล้วก็จอร์จินโญ่ไปยันใส่แจ็คกิลเลียเขาบอกต้องเป็นใบแดงฮามากเลยนะครับ อ่ะ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานมีบอลเตะโกคัพไปชั้นสุดท้ายกาตาร์เสมอ 3-3 ซะงั้นนะครับแล้วก็ฮอนดูรัสถล่มอันนี้มีถูกคู่ผิดคู่ไปนะครับใครเล่นไลน์กันอยู่ทุกคนอยู่แล้วนะครับ add ไลน์เข้ามาคุยได้เลยนะครับที่ทีเด็ดป๊อปตรงนี้นะครับวันนี้มีอีก2เกมนะครับสำหรับฟุตบอลโกคัพโกคัพจะเป็นอเมริกากลาง นะครับก็คือสหรัฐอเมริกาพวกฮอนดูรัส โกเตมาลาเม็กซิโกอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นบอลที่สนุกนะครับเอาจริงๆแล้วนะครับเพราะเม็กซิโกกับทางฝั่งของอเมริกาตอนนี้บอลเก่งวันนี้เม็กซิโกครับลงสนามเจอโกเตมาลานะฮะ ผมบอกเลยว่าเม็กซิโกมียิงถล่มแน่นอนเพราะว่าบอลของเม็กซิโกกับสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคือขึ้นเม็กซิโกเนี่ยอาจจะตามสหรัฐไม่ค่อยทันนะฮะตอนนี้นะครับนักบอลเก่งมากวันนี้จัดไปเม็กซิโกถล่มโกเตมาลาแน่นอนส่วนเอลซาวาดอร์ครับลงสนาม เจอกับตรินิแดดแอนด์โตเบโกเนี่ยผมมองว่าบอลที่มัน ลักษณะคล้ายกันแบบเนี้ยโอกาสเสมอเยอะมากลองไปดูใน duscore.net แล้วกันว่า คู่นี้ราคาเป็นยังไงผมมองว่าเสมอแล้วก็เม็กซิโกชนะทางฝั่งของโกเตมาลาได้นะครับขณะที่โกปาลิเบตาโดเลสโกปาลิเบตาโดเลสคืออะไรครับมันก็เหมือนกับโคปาอเมริกาโคปาอเมริกาคือฟุตบอลทีมชาติโคปาลิเบตาโดเลสก็คือฟุตบอลสโมสรนะครับวันนี้ริเวอร์เพลทเจออาร์เจนติโนสจูเนียร์ริเวอร์เพลทเป็นทีมที่โอ้โหแข็งแกร่งมากแล้ววันนี้ชนะ 1-0 เนี่ยก็กำไรแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้จัดไป ริเวอร์เพลทเลยครับนะฮะ3คู่นี้ครับริเวอร์เพลท เม็กซิโกครับแล้วก็เอลซาวาดอร์กับตรินิแดดแอนโตเบโกเสมอกันลองไปดู แฮนดิแคปเอาเองใน duscore.net นะฮะอ่ะแล้วคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับเมื่อวานนี้ก็คุยกันเรื่องของแกเรธ เซาเกตว่าควรจะได้อยู่ต่อหรือเปล่า วันนี้ส่งมาคุยเรื่องฮาๆเนี่ยครับอังกฤษก็คืออังกฤษอย่างวันนะครับแฟนบอลแพ้ไม่เป็นไม่ยอมแพ้แล้วไปกระทืบชาวบ้านเขาอีก นะครับส่วนจาดอนซานโชตรวจร่างกายผ่านกับแมนยูไนเต็ดแล้วนะฮะอยากให้ซานโชใส่เบอร์อะไรแฟนแมนยูคอมเมนต์เข้ามาคุยกันในไลน์ครับทีเด็ดป๊อปตรงนี้เลยครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ